สวัสดีค่ะคุณหญิง
สวัสดีค่ะ
ดิฉันแซวถูกใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็รูปลักษณ์แบบนี้ไม่เห็นเลยไม่เคยเห็นเลยตลอด10 กว่าปีในการเมืองใช่ไหมคะ
แต่ตอนนั้นทำแต่งานนะคะ
ใช่ไหมคะ
ไม่ได้มีเวลาพักผ่อนไม่ได้ มีเวลาเป็น ส่วนตัวเลยค่ะ
ดิฉันคิดไปเองไหมคะว่า อันนี้มองอย่างผู้น้อยมองนะคะแววตาสีหน้าจะไม่เหมือนตอนให้สัมภาษณ์นักข่าวเรื่องการเมืองเข้มๆสมัยที่เป็นรัฐมนตรีเพราะตอนนั้นจะ
สบายขึ้นตอนนี้สบายขึ้น
ถ้าเปรียบเทียบกันมันเปลี่ยนไปมากไหมคะก่อนที่จะถูกยุบพรรคและถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองกับณวันนี้ค่ะ
ก็เปลี่ยนในบางเรื่องนะคะอย่างเรื่องเวลาเนี่ยแต่ก่อนตอนที่ทำงานเนี่ยก็เป็นคนที่บ้างานทุ่มเทแล้วงานที่รับผิดชอบแต่ละครั้งเนี่ยคือเหมือนกับเป็นคนที่ คือจริงๆแล้วตั้งแต่ก่อนเข้าการเมืองก็ทำงานหนักอยู่แล้ว
ค่ะ
พอมาทำงานการเมืองก็งานแรกที่ได้รับมอบหมายคือแก้ไขปัญหาจราจร ก็หนักมากผมปูต้องขี่มอเตอร์ไซค์ในบางครั้งด้วยซ้ำไปนะคะ
ค่ะ
ต้องไปทำเรื่องแผนแม่บททางด่วนแผนแม่บทรถใต้ดินอะไรเงี้ยซึ่งเดิมยังไม่ค่อยมีค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จากนั้นก็มาทำเรื่องประกันสุขภาพถ้วนหน้า30 บาทรักษาทุกโรคก็เป็นเรื่องใหญ่เรื่องยากอีก
ค่ะ
มาสุดท้ายมาทำเรื่อง ปรับโครงสร้างการผลิตสินค้าเกษตรเพื่อแก้ปัญหาความยากจนก็เป็นเรื่องของเกษตรกรทั่วประเทศมันงานยากๆงานใหญ่ๆทั้งนั้นก็ไม่มีเวลานะคะไม่มีเวลาเลยแต่พอโดน ถูกตัดสิทธิ์เนี่ยโดนเขาตัดสิทธิ์ทางการเมืองเนี่ยก็ ว่างขึ้นมีเวลา มากขึ้น
คุณหญิงอยู่ในการเมืองนับตั้งแต่ก้าวแรกที่ก้าวเข้าไปเลยจนกระทั่งถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเมื่อกลางปี50นี่ทั้งหมดกี่ปีแล้วนะคะ
ก็เข้าตั้งแต่ปี35ค่ะเป็นสสตั้งแต่ปี 35 15 ปีณวันตัดสิทธิ์
35ถึง 50 ค่ะ
ค่ะ
รู้สึกว่าชีวิต15ปีนั้นกับช่วง 2-3 ปีนี้เนี่ยมันต่างกันอย่างสิ้นเชิงไหมคะการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ
มันหายไปเลย ก็ดีที่ว่า หนึ่งได้ มีเวลาได้ดูแลครอบครัว
ค่ะ
ดูแลคุณพ่อคุณแม่ซึ่งพอดีพอถูกตัดสิทธิ์เนี่ยปฏิวัติแล้วขอโทษถูกปฏิวัติแล้วเนี่ยคุณแม่ป่วย
ค่ะ
พี่ก็ได้ดูคุณแม่2 ปีเต็มๆอยู่โรงพยาบาลอยู่อะไรจน คุณแม่เสีย
ค่ะ
อันนี้ก็ได้ดูแลคุณพ่อแล้วก็ได้ดูแลลูกได้มาเป็นแม่เริ่มทำกับข้าวเริ่มหัดทำกับข้าวซึ่งไม่เคยเป็นเลยอะไรเงี้ย
นี่กลายเป็นคุณแม่มือใหม่นะคะ
เป็นแม่มือใหม่ใช่
<laughs> เพิ่งเริ่มช่วง 2-3 ปีนี้
ใช่ใช่
และอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปแล้วนะคะว่าคือด้านหลังเนี่ยเป็นฝีมือของคุณหญิงสุดารัตน์เองและถ้าใครได้ตามบทสัมภาษณ์หรือได้ตามความเคลื่อนไหวของคุณหญิงบ้างจะได้รู้ว่าได้ทำความฝันของตัวเองแล้ว
ค่ะได้มีเวลาค่ะ
หลัง <laughs> คือวาดรูปเหรอคะ
คืออยากวาดรูปมานานละ นานมากตั้งแต่ตอนที่ทำงาน ส่วนธุรกิจส่วนตัวนะคะ
ค่ะก่อนการเมืองสิคะ
ก็ ก่อนการเมือง
โอ้โห
ก็อยากจะวาดรูปตอนนั้นก็ยุ่งมากเพราะว่าที่บ้านที่ทำเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ก็จะยุ่งมากก็ไม่ได้ทำก็มาทำท่าแล้วก็ไม่ได้วาดเป็นเรื่องเป็นราวจากนั้นอุปกรณ์ก็ค้างเลย ค้างทิ้งไว้เลย
คือสีแข็งเลยใช่ไหม <laughs> ในหลอด
<laughs> ค้างทิ้งไว้เลยใช่ใช่จนทิ้งอะค่ะแล้วก็พอมาช่วงปฏิวัติใหม่ๆเนี่ยก็คิดว่าจะได้วาดก็ไม่ได้วาดพอดีคุณแม่ป่วยอย่างที่เรียนก็2
ค่ะ
ปีก็ทุ่มเทคุณแม่ พอคุณแม่เสียแล้วก็ สามีก็บอกว่า ตอนนั้นฟุ้งซ่านมาก คุณแม่ป่วยคุณแม่เสียเนี่ยก็แบบมันคิดมากแบบไม่ดีเลยอ่ะ
ค่ะ
คุณสามีก็เลยไป ขอเพื่อนซึ่งเป็นเจ้าของโรงเรียนไทยวิจิตรศิลป์เนี่ย
ค่ะ
มาสอนวาดก็เลยได้วาดรูปในสิ่งที่ชอบ
ได้เริ่มต้นเมื่อสัก 2-3 ปีที่ผ่านมานี่เองใช่ไหมคะ
สัก 2 ปี
2 ปีแล้วแต่ว่า เห็นบอกว่าเริ่มวางแผนว่าถ้าวาดไว้เยอะๆเนี่ยจะเริ่มจัดแสดงเป็นงานแล้วสิคะ
มีขนาดนั้น <laughs> มีขนาดนั้น
ค่ะ
มีขนาดนั้นแค่ที่ว่าปีที่แล้วก็บ้าไปตามลูกยุคนก็มาเห็นก็เลยบอกว่า
เรียนพร้อมลูกเหรอคะ
หนึ่งเรียนพร้อมลูกแต่ว่าลูกก็ไม่เขาเรียนหนังสือด้วยบางทีเขาก็ไม่ค่อยได้เรียนแต่ลูกยุหมายถึงเพื่อนๆยุ
อ๋อลูกยุค่ะ
บอกว่า นี่ ไปพอดียังทำงานการกุศลอยู่ไงก็บอกอันเนี้ย
ค่ะ
ไป ทำเป็นกสคสสิ
ใช่ใช่
ขายเอาเงินเข้าอันนี้ยังวาดไม่เสร็จอันนี้เป็น
ค่ะ อ๋ออันนี้กำลังวาดอยู่ใช่ไหมคะแล้วคุณหญิงวาดรูปอะไรคะรูปส
ต้องอย่างนี้ อันนี้ดอกนี่ดอกสีน้ำ
ี น้ำ
นี่ดอกชมพู่หลังบ้าน
คือแม่
<laughs> นะ
แบบอยู่แถวๆนี้เหรอคะ
ดอกชมพู่อยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะหลังว่า
อันนี้ยังเห็นตัวร่างที่เป็นลายเส้นดินสออยู่เลยนะคะเอ๊ะต้องเปิดกลับมาด้าน
ใช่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 ค่ะ อันนี้เสร็จแล้วอันนี้ดอกไม้ที่เขาให้
นี่
เขาให้มาก็มาวาด
เสร็จตั้งแต่เมื่อเมษายนค่ะ
ใช่ใช่
นี่หนึ่งรูปนี่วาดนานไหมคะ
ก็ให้ ไม่นานนะคะก็แล้วแต่คือี่ว่าง
น จะหาว่าคุย
ไม่ใช่ไม่ใช่คือบางทีก็วาดค้างไว้เหมือนกันนะแล้วก็มานั่นแล้วแต่ว่างนั่ง
ค่ะ นี่สีน้ำเหรอคะ
ทำ สีน้ำ
ฝึกอยู่นานไหมคะกว่าจะวาดออกมาเป็นภาพ
ไม่ค่อยนานเท่าไหร่ไม่ค่อยนานเท่าไหร่
เต็มๆเนี่ยค่ะ
ไม่ค่อยนานเท่าไหร่อะค่ะ
และนี่คือได้อย่างใจยังคะณวันนี้ฝีมือของคุณหญิงเอง
ยัง
อันนี้ตัวร่าง
อันนี้พยายามจะแก้รูปนี้
ทำไมคะรูปนั้นยังไม่สวยเหรอคะ
ก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสวย
อ๋อ
<laughs> บางใบ ก็เลยร่างไว้ก่อน
จากแฟ้มงานทางการเมืองของกระทรวงต่างๆที่เธอนั่งนะ
อันนี้พยายามวาดรูปวิวแต่ก็ยัง
อันนี้ก็ในบ้านเหมือนกันเหรอคะ
ก็ไม่ค่ะอันนี้ไปต่างจังหวัด
โอ้โหคุณหญิงขนอุปกรณ์ไปด้วยเหรอคะเวลาไปไหน
แล้วก็ ไม่เวลาแบบเหมือนไปพักผ่อนมีเวลาก็โอเคก็ที่ก็ไปขนไปด้วย
อ๋อ เอ๊ะ มีใครในพรรคการเมืองที่เคยร่วมงานกันทราบไหมคะว่า
อันนี้แบบสดๆนี่
เป็นความสนใจของคุณหญิงมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ไม่ค่อยได้คุยเรื่องนี้คุยแต่อะไรก็ไม่ทราบในการเมืองคุยอะไรกันก็ไม่รู้
ไม่มีใครรู้เลย นี่ค่ะ และนี่คือสิ่งล่าสุดที่ทำอยู่แล้วก็ทำให้ชีวิตสดใสสดชื่นนอกเหนือจากการกลับมาเป็นคุณแม่คุณภรรยาแล้วก็คุณลูกเต็มตัวใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่
ก็
ค่ะ
มันก็เป็นอันหนึ่งที่ทำให้เรา มันช่วยให้เรามีสมาธิมากขึ้น เดิมเนี่ยเป็นคนใจร้อน และเป็นคนที่ทำอะไรเร็ว
อืม
และทำอะไรหลายอย่างพร้อมๆกัน
ค่ะ
ไม่ค่อยได้นั่นเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยจะได้แบบอยู่นิ่งเท่าไหร่
ค่ะ
แต่พอ มันอาจจะเริ่มตั้งแต่ตอนที่คุณแม่ป่วย
ค่ะ
เริ่มสวดมนต์ให้คุณแม่ฟัง
อืม
ก็เริ่มนิ่งขึ้น ใจเย็นขึ้น
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้วาดรูป
ค่ะ
ก็ทำให้นิ่งขึ้นมีสมาธิขึ้น
อืม
แล้วมันก็เหมือนกับ ที่คนเขาบอกว่านั่งสมาธิแล้วมีความสุขอะคล้ายๆกัน เมื่อจิตเราอยู่กับตรงไหนที่ได้ทำต่อเนื่องอะมันก็มีความสุขนะคะ แล้วก็เหมือนกับ เวลาที่นั่งเนี่ยเขาบอกว่าหลังขดหลังแข็งเปล่า3 ชั่วโมง4 ชั่วโมง เราก็ไม่เหนื่อยเลย
ค่ะคุณหญิงพูดเหมือนว่ามีความสุขแล้วตรงนี้แล้ว
มีความสุข
อยากกลับเข้าไปยุ่งเหมือนเดิมไหมคะ <laughs> เพราะว่า
พยายามจะไม่ยุ่งไง
ช่วงหลังมาคือล่าสุดเนี่ยระลอกล่าสุดเป็นระลอกที่แรงมากคือเป็นหนึ่งในสอเสือและเป็นสุภาพสตรีคนเดียวใน9ส
ใช่
คือสุดารัตน์
ใช่ ก็จะมีชื่อทุกครั้งอ่ะ
จริงหรือเปล่าคะ จริงหรือเปล่าคะที่เขาว่าเนี่ย 8-9 ท่านเนี่ยได้คุยกัน
ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยเคยเป็นนักการเมือง เราก็เคยทำงานให้กับส่วนรวม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ บ้านเมืองมีปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราเองก็ ยังอดห่วงใยบ้านเมืองไม่ได้นะคะก็มีบ้างเพราะว่าสอทั้งหลายเนี่ยก็รู้จักกันก็ทำงานด้วยกันมาหลายปีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
บางคนเป็น10 ปีมากกว่า10 ปีก็ได้เจอกันบ้างได้ทานข้าวกันบ้างแต่ก็ไม่ได้ครบทั้ง 8-9 คนอย่างนั้นนะคะก็คือบางคนก็สนิทกับบางส
ค่ะ
อนี้ก็สนิทกับสอนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ในสอที่สนิทด้วยกันเนี่ยเราก็ไปนั่งทานข้าวกันก็มีการพูดคุยถึงเรื่องปัญหาบ้านเมืองความห่วงใยในบ้านเมืองอยู่บ้างแต่ว่าไม่
ค่ะ ค่ะ ถี่ ถี่ไหมคะ
ได้พูดก็เจอกันบ้างนะคะ เดือน2 เดือน 2-3 เดือนแล้วแต่คนหรือบางทีก็ไปเจอกันตามงานก็มี
เอาเดี๋ยว ต้องถามแบบนี้ค่ะว่าถี่ขึ้นไหมคะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ช่วงเดือนเมษายนพฤษภาคมที่ผ่านมา
ก็มีอยู่บ้างเพราะว่าทุกคนก็ทุกข์ใจหมดนะคะ
ค่ะ
ก็ได้มีแต่คุยหารือกันว่าด้วยความห่วงใยบ้านเมืองเท่านั้นเองไม่ได้มาคุยกันว่าจะตั้งพรรคอะไรไม่ได้คุย
ค่ะ
นะคะ
ห่วงใยขนาดที่บอกว่าคือต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วไหมคะ
บางอย่างที่เราพอทำได้นะคะเช่นการ เสนอความเห็นต่อองค์กรที่เขาเกี่ยวข้องหรือว่าสามารถที่จะช่วยประสานติดต่ออะไรได้ที่ทำได้นะคะที่อยู่ในกรอบที่ไม่ขัดกับกฎหมายในฐานะพลเมืองชั้นสองเนี่ยก็ทำ
ค่ะ
นะคะค่ะ
ค่ะ มีตัวอักษรมากกว่าแค่สอเสือ9ท่านไหมคะ ที่นั่งคุยกันจริงๆ
เดี๋ยวถ้า ถ้าบอกต่อเดี๋ยวจะไปลง <laughs> ต่อสิคะมีอักษรอื่นด้วยไม่ใช่สอล้วนนะคะ
มีอักษรอื่นด้วยนะคะแต่ว่าสอเสือ9ท่านเนี่ยไม่ปฏิเสธมีจริงๆแหละ
คือมันไม่ใช่เจอกันแบบครบ9คน 7คน8คนอย่างที่คุณสนธยาสัมภาษณ์อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นกลุ่มๆไปกลุ่มนี้สนิทกับคนกลุ่มนี้สอนี้สนิทกับสอนี้สอนี้สนิทกับสอนี้บางครั้งก็ไปเจอข้ามสอข้ามกลุ่มบ้าง
ค่ะ แต่9 สนี่เป็นกลุ่มนำดิฉันเข้าใจถูกไหมคะ
ค่ะ ยังไม่มีรูปแบบอะไรที่คือยังไม่อยากให้มองไปว่าโอ้ยตายแล้วกำลังรวมตัวกันตั้งพรรคตั้งเพิกอะไรยังไม่มีอะค่ะเพียงแต่ว่าเจอกันไหมก็เจอทั้งการตามงานบ้างเจอกันนัดทานข้าวกันบ้างมันก็มีอะค่ะเพราะว่าเคยทำงานด้วยกันแล้วก็ห่วงใยบ้านเมืองอยู่บางทีบางเรื่องนี่เราก็
ค่ะ
<sighs> เมื่อไหร่มันจะใช่ไหมคะเมื่อไหร่บ้านเมืองจะเดินไปได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ มีอีกหลายอย่างนะคะคุณผู้ชมที่คุณหญิงสุดารัตน์น่าจะบอกเราได้นะคะรวมถึงมุมมองต่อพรรคการเมืองฝ่ายค้านตอนนี้พรรคเพื่อไทยซึ่งจะว่าไปแล้วตอนนี้ยุ่งเหยิงพอสมควรนะคะว่าวันสองวันนี้ตกลงแล้วมีข่าวทั้งว่าพลตำรวจเอกโกวิทจะมาแล้วก็มีข่าวออกมาอีกบอกว่าสงสัยจะเป็นคุณยงยุทธกลับมาเป็นหัวหน้าพรรคแบบเดิมดีกว่าแต่ก่อนจะไปถึงคำถามนั้นเธอเป็นหนึ่งในผู้ที่ก่อตั้งพรรคไทยรักไทยซึ่งเป็นรากมาจนถึงปัจจุบันนี้ของพรรคเพื่อไทยเธอมองอย่างไรกับการพัฒนาการของพรรคที่ว่าและการเมืองทั้งระบบตอนนี้เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ